เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRz เกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะมาเป็น ParKilleRz คนเลี้ยงมังกรนะครับผมก็วันนี้เราจะเพิ่มมังกรเข้ามาทั้งหมด มาแบบ10น่าจะ15ตัวนะครับผมซึ่งก็จะมีโอ้โหทั้งมังกรไฟนะครับมังกร Nether มังกร Wither นะครับมังกรป่าแบบ Moonlight อะไรอย่างนี้นะครับผมมังกรน้ำแข็งนะมังกรแบบว่าอากาศนะครับผมมังกรน้ำซอมบี้ก็มีนะครับก็เดี๋ยวเราเอามาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมก็ไอ้เจ้ามังกรพวกนี้เนี่ยอย่างแรกเดี๋ยวเราจะต้อง หาที่วางนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะวางประมาณนี้แล้วกันนะครับปึ๊บวางเรียงๆกันไว้อะเนาะปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ วางไปครับผมวางให้ครบเลยฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยปึ๊บเอ้ยวางผิดเอ้ยช่างมันนะครับก็เสร็จแล้วเราจะกดคลิกขวานะผมปึ๊บปึ๊บมันเป็นเหมือนแบบว่าการทำให้มันเริ่มนะครับผมในการที่จะฟักไข่อะไรอย่างนี้นะฮะก็กดให้หมดเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดใช้งานครับผม <laughs> ไม่ใช่เปิดใช้งาน ก็ใช่แหละนะครับผมทีนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องรอนะครับผมรอให้มัน ฟักตัวออกมานะครับผมก็จะเป็นแบบว่าลูกสมุนมังกรของเราแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวมาดูก่อนแล้วกันก็ มันจะต้องใช้ปลานะครับผมในการแบบว่าทำให้มันเชื่องนะครับแล้วก็เอาไว้เติมเลือดได้ด้วยนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือเอาไว้ขี่มังกรนั่นเองนะครับ แต่ในตอนแรกเนี่ยที่มังกรมันฟักออกมานะครับผมมันก็ยังขี่ไม่ได้แหละนะครับต้องรอให้มันโตก่อนซึ่งตอนนี้เราก็ได้แค่รอครับผมรอไปนะฮะเดี๋ยวผมจะยืนรอนะครับผม เฮ้ยตอนนี้นะผมเห็นไข่มันเริ่มแบบว่าเขย่าเขย่าแล้วนะผมแบบมันอาจใกล้จะถึงเวลาที่มันจะฟักแล้วหรือเปล่านะครับผมนี่เขย่าใหญ่แล้วฮะปึ๊บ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  เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนแบบว่าไข่จะแตกแล้วฮะเห็นนะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยตอนนี้นะผมเริ่มออกมาแล้วฮะเอ้ยแต่ทำไมไข่มันถึงเป็นตัวเดียวกันหมดเลยวะเนี่ยมันเป็นมังกรตัวเดียวกันหมดเลยฮะ What the fuck What the fuck เฮ้ยคือผมสงสัยตั้งแต่ตอนที่แบบผมวางไข่แล้วแบบอยู่ๆมันเปลี่ยนเป็นสีนี้แหละเฮ้ยมันเป็นตัวเดียวจริงๆด้วยอะไรครับเนี่ย โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมว่าผมต้องเสกมาใหม่ละจริงๆมันต้องมีหลายๆมังกรเว้ยคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นมังกรอะไรเนี่ยโอ้แย่เลยรอตั้งนานออกมาเป็น ตัวเดียวกันสีเดียวกันเฉยเลยผมจะเสกเอาเลยละกันนะคุณผู้ชมเย้อันนี้โอ้เฮ้ยเสกมาเป็นตัวใหญ่เลยเหรอ <laughs> เสกมาเป็นตัวใหญ่เลยอะโอเคเดี๋ยวปรับไปตอนเช้าแล้วกันงั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าไอตัวจิ๋วมันทำอะไรได้มั่งเว้ยคุณผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยว เราจะรีวิวแบบตัวใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเอาปลาก่อนแล้วกันนะเอาปลาให้พวกนี้กินนะครับผมโอเค โอเค เพิ่มเอ้ยไอตัวนี้มันโดน damage หรือว่ามันไปตอนเช้าไม่ได้เอ้ยหลบแป๊บนึงโอเคผมจะให้อาหารอ๋อไอพวกนี้มันกัดฮะผม ไอพวกน้องๆของเรานะครับ ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นแต่ละชนิดตามที่เราวางไว้เว้ยมันไม่เป็นไรจู่ๆไข่มันเปลี่ยนกลายเป็นชนิดเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เนี่ยตัวไหนที่มันเชื่องแล้วมันก็จะขึ้นหัวใจให้เรานะครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฆ่าได้เหรอโอ้โห สุดยอดพวกนายนี่สุดยอดเลย <laughs> ได้ของด้วยครับผมโอเคตอนนี้คือผมพยายาม นี่ฮะทำให้มันเชื่องครับผมมันสามารถเป็นสุดยอด สัตว์เลี้ยงในการต่อสู้ได้นะครับผม ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู เสก pig zombie มาแล้วกันนะครับผม มาดู pig zombie นะเสกมาปุ๊บ ตีซิช่วยตีหน่อยซิช่วยตีหน่อยซินี่โอ้โหกระโดดมาลุมกันนะนี่ลองดูเยอะๆเลยเยอะลุม นึกว่าหนูนะครับผมโอ้โหดูลุมกัดโอ้โหคือสุดยอดมากนะครับผม คือ <laughs> เป็นกองทัพดีๆนี่เองนะครับคือถ้าเราจะตายหานี่คือเจอไอ้พวกนี้ช่วยครับผม ไม่เป็นไรแน่นอนนะฮะ คือดูมันลุมแท้ดิโอ้โหอย่างสุดนะครับคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวพอมันโตปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไอตัวมังกรใหญ่นะครับซึ่งในเมื่อมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเสกมังกรใหญ่มารีวิวเลยนะ โอเคผมเอาไข่มาครบแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมจะวางไปทีละตัวเลยครับผมก็อันนี้ก็อย่างแรกปุ๊บ อู้ตัวนี้ฮะหูยสีโคตรเท่ตัวนี้ตัวนี้โอเคผมจะวางไปเรื่อยๆครับผม ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับผมโอเคแล้วก็เหลืออีกแถวหนึ่งฮะปึ๊บ ปึ๊บตัวนี้ตัวนี้แล้วก็อีก2ตัวครับผมปึ๊บ เอ้ย <laughs> ออกมาเป็นตัวเล็กเฉยเลยโอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่ออกมาครบแล้ว <laughs> โคตรเยอะนะครับผมมังกรเยอะสุดๆเดี๋ยว ผมจะพกอานไว้ดีกว่าเนาะพกอานไว้นะครับผมอันนี้ก็มาด้วยโอเคเดี๋ยวผมเอาปลาให้มันด้วย ให้ตอนนี้ได้ปะวะมันน่าจะเชื่องอยู่ปะ เดี๋ยวลองหุ้ยตัวนี้คนนี้โคตรเท่ เฮ้ยเชื่องอยู่เชื่องอยู่โอเค ให้ไว้ให้ไว้ เพิ่ม เอาให้เชื่องฮะเอาให้เชื่องเพิ่มโอเค จัดไปครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองขี่มันดูฮะคือเราสามารถแบบว่าขี่แล้วก็เอามาพ่นแบบว่าพ่นไฟได้นะ เป็นแบบว่าลมหายใจมังกรนะครับ เนี่ยไอตัวนี้ที่เราแบบ <laughs> เลี้ยงออกมาไว้ซะเยอะเลยนะครับโอเค น่าจะครบแล้วนะผมว่า โอเคมาลองดูกันหน่อยเซ ตัวนี้ได้ไหมฮึบ saddle เฮ้ยอ๋อมันผมลืมไปเว้ยคุณผู้ชมคือมังกรเนี่ยถ้าเราแบบว่าเอา2ตัวนะมาแบบให้อาหารน่ะมันก็จะขึ้นหัวใจใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันเหมือนมันจะผสมพันธุ์กันเว้ยเห็นป่ะ <laughs> ออกลูกครับผมนี่ออกมาเป็นไข่ฮะ ผมก็ลืมเว้ยผมก็เหมือนจับมันผสมพันธุ์ทุกตัวเลยนะครับผม โอเคซึ่งตัวนี้ก่อนได้ไหมตัวนี้ฮึบ นี่ใส่อานนะครับผมซึ่งมันสามารถใส่ธงได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองนั่งก่อนนี่โอ้โหโคตรเท่ครับผม บินได้ไหมบินได้หรือเปล่าโอ้ยมันแหลกอะแป๊บนึง นี่โคตรเท่ครับผมแต่ออกมาก่อนได้ไหมตอนนี้แหลกว่ะโอ้ยทำไมมันแหลกจังเลยอ่ะโหแหลกจัดเลยมังกรมันเยอะหรือเปล่าแล้วนึงผมลองสร้างอีกโลกสิ เฮ้ยมันแหลกมาก <laughs> แหลกมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองมังกรสักตัวสิมังกรไฟก็ได้มา เอาตัวเท่ๆอ่ะเอาแบบว่า อันนี้ Moonlight อ่ะ Moonlight Storm มาลองดูเสร็จแล้วเอาปลาครับผม ปลามาแล้วก็อานนะ saddle โอเคขอลองกันหน่อยอ่ะมังกรไฟครับผมทำให้มันเชื่องนะฮะโอเคน่าจะเชื่องแล้วเอายังเหรอเชื่องซะโอเคขึ้นหัวใจครับผมเสร็จแล้วอ่ะกดนั่งฮึบใส่อานไหนลองใส่ไหนลองบินสิฮึบนี่แบบนี้ไม่แหลกครับผมปึ๊บปึ๊บ นี่มันก็จะบินแบบนี้เลยนะผมคือโคตรเท่นะครับนึกถึงแบบว่านัตสึอะไรเงี้ยเหมือนผมเป็นนัตสึเลย นี่ผมตอนนี้เรากำลังขี่อีกนิวนะฮะก็เป็นมังกรไฟผมกดตัว R เพื่อพ่นไฟนะครับนี่ โคตรเท่ไหนลองเผาหมูสิ โดน burn นะครับผม ซึ่งกดตัว V ครับผมตัว V เหมือนจะเป็นการพุ่งนะแบบฟืบอะไรเงี้ยบินเร็วๆนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดตัว B อันนี้เหมือนแบบว่าเปิดปิดว่าให้มันบินค้างอยู่บนอากาศอะไรเงี้ย เฮ้ยมีท่าอย่างงี้ด้วยนะฮะท่าบินค้างอย่างงี้น่ารักดีฮะนี่นะครับผมก็ซึ่งมังกรแต่ละตัวเนี่ยมันจะแบบว่า มีการพ่นไฟที่แตกต่างกันนะครับผม เดี๋ยวลองอันนี้ Moonlight นะ Moonlight ปึ๊บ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 เอาให้เชื่องนะครับผมเสร็จแล้วเข้าไปนั่ง จะเข้าไปขี่โอเคมาใส่อันใส่เข้าไปปึ๊บโอเคตอนนี้ก็ยังไม่แหลกนะครับนี่เฮ้ยตัวนี้แบบสีแบบ ปีกมันโคตรสวยเลยนะครับผมดูดิเห็นไหมปีกโคตรสวย โอ้ยพ่นไฟ อย่างเท่เลยครับผม โอ้โหเป็นไงเป็นไง สุดยอดนะครับเฮ้ยตัวนี้เท่แฮะกดตัววีครับผมพุ่งไปโอ้โหเขี่ยงเร็วนะครับเฮ้ยแต่ลายมันเท่จริงดูดิแบบสีมันสีฟ้าๆเรืองแสงด้วยแล้วถ้าไปเผาตัวนั้นนะ <laughs> ไม่เอาดีกว่านะครับผมเหมือนเผาเพื่อน โอเคไหนลองนี้ Storm ฮะอันนี้แบบว่า นี่โหจริงๆมันเหมือนเป็นน้ำแข็งมากกว่าเลยฮะ Storm เนี่ย ว่าไงครับว่าไงครับ ขอลองขี่หน่อยนะครับอึ๊บนี่โหอย่างเท่เลยมาไหนมันก็จะเป็นแบบโหให้ผมว่าเอามาผิดปะเนี่ยมันเหมือนพ่นแบบว่าพ่นไอ้นี่เลยอะ <laughs> พ่นน้ำเลยครับผม เหมือนน้ำพ่นน้ำจริงเนี่ย Storm จริงหรือเปล่าเราเนี่ยเหมือนเป็นมังกรน้ำแข็งอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับไหนลองแบบอันนี้ดิอันนี้ Ender ครับผม Ender Dragon นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ขี่ Ender Dragon กันเหรอ เลี้ยงเอาให้มันเชื่องเอาให้มันเชื่องโอเค เสร็จแล้วจะไปลองขี่กันครับผม มา นี่ เป็นไงครับผมเป็นครั้งแรกฮะที่เราได้ขี่ Ender Dragon นะครับผมพ่นไฟสินี่โคตรเท่ครับผม โอ้โหทำไมขาแบบต้นฉบับขี่อย่างนี้ได้อย่างเท่เลย นี่เอามังกรแบบมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ดูดิ นี่มันจะเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าโคตรเท่อะครับคุณผู้ชม เผาไปดีครับเผาไปดีครับ เบิบบินครับผมบินพุ่งไปนี่มาหาลุงด้วยสวัสดี สวัสดีโหเผาเลยครับผม โอ้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยไหนลองดู sunlight สิ sunlight โอ้โหนี่ตัวนี้สีสวยมากอะ สีแบบว่าโทนพาสเทลเลยครับผม โอเคผมอยากจะขี่ซะหน่อยนะฮะ ขออ่านหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเอามันผสมพันธุ์กันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไหม เพิ่มขอขี่หน่อยขอขี่หน่อยขี่ได้เปล่านี่ไงได้เอ๊บ ขี่หน่อยฮะฮึบโอ้โหปีกอย่างสวยเลยตัวนี้เท่จริงไหนพ่นไฟสิโอ้โห รายการ โอ้ยสีปีกโคตรเท่เลยครับผมเปิ๊บนี่ ก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับผมอยากเป็นคนขี่มังกรนะฮะไม่ใช่ดิแบบเป็นอยากมีมังกรเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็สามารถโหลดมอดนี้ไปเล่นได้เลยนะครับผมซึ่งก็มีมังกรอีกหลากหลายชนิดนะผมให้คุณผู้ชมไปลองเลี้ยงแล้วก็ใช้งานดูนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผม